วันนี้พี่จะมาสอนหาฮาคิสีใหม่ ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าฮาคิสีใหม่เนี่ยเป็นสีอะไรจำคลิปที่พี่สอนหาผ้าคาดเอวสามสีได้ไหมคะทุกคน จากคลิปนั้นน่ะ พี่พูดว่าสีเขียวใช่ไหมเออแต่ที่จริงมันเป็นสีขาวนะคะทุกคน พี่พอดีตอนรับ quest เนี่ย พี่ไม่ได้ดูชื่อสี อืม แล้วพี่ก็เห็นตะเกียงตรงนี้ เป็นสีเขียว พี่คิดว่าผ้าคาดสีเนี่ยต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับตะเกียงสามตะเกียงนี้ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ค่ะทุกคนปะวันนี้นะคะ เป็นวันที่สองของการอัปเดตก็ได้มีสิ่งนี้เพิ่มเข้ามา นี่ นั่นก็คือการเพิ่มเข็มกลัดสีเขียว นี่นะคะทุกคน ถ้าหากใครทำ quest สาม quest นั้นเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนก็ต้องมาทำ quest ที่สี่ที่ห้าที่หกเพื่อรับผ้าคาดเอวให้ครบทั้งหกสี แล้วก็จะปลดล็อกฮาคิสีใหม่ได้ ถ้าหากน้องๆไม่รู้ว่า quest หาผ้าสามสีเนี่ยต้องทำยังไง น้องๆย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของพี่ก็ได้นะคะ อืม มาเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังนะคะทุกคน เผื่อน้องๆมาดูใหม่ไง สีขาวเนี่ยได้มาจากการตีมอนเลเวลใกล้เคียงกัน น้องๆสามารถรับ quest ประมาณ หนึ่งถึงสอง quest แล้วก็มาปลดล็อกเอาผ้าสีขาวได้ ต่อมาสีเหลือง ผ้าคาดเอวสีเหลืองนะคะ ทุกคนหาได้จากการตีสัตว์ทะเลให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ต่อมาผ้าคาดเอวสีส้ม ผ้าคาดเอวสีส้มได้จากการ test ผลปีศาจให้กับเพื่อนค่ะทุกคน เออ ถ้าหากใครทำครบทั้งสาม quest แล้วเนี่ย ก็จะได้ผ้าคาดเอวทั้งสามสี ต่อมา ผ้าคาดเอวสีเขียวป้ามาดูว่าผ้าคาดเอวสีเขียวเนี่ยเขาให้ทำอะไร นี่ผ้าคาดเอวสีเขียว quest สีเขียวนะคะ เขาบอกว่าให้ไปทะเลมืด เราจะต้องอยู่ในทะเลมืดประมาณ ห้าถึงหก นาทีโดยไม่ตาย โอเคค่ะทุกคนปะเราไปทะเลมืดกันเลย ออกทะเลมืดหวังว่าเราจะไม่เจอบอสฉลามนะคะทุกคน ถ้าหากใครไปแล้วก็ตายเนี่ย เราจะต้องทำวนแบบนี้อยู่จนครบประมาณ ห้าถึงหก นาทีค่ะ พี่แนะนำนะคะทุกคน แนะนำให้น้องๆเนี่ยใช้เรือที่เร็วที่สุด อืม ถ้าหากเราเจอสัตว์ทะเลอะไรเราจะต้องหนี เอ้ย บอสปลาโอ้โห ใกล้จะครบห้านาทีแล้วค่ะทุกคน ตายตาย ตายตาย ห้ามตาย ห้ามตาย ห้ามตายเออโอ้โห เกือบตายค่ะอืมเกือบครบห้านาทีแล้วอะแต่ยังไม่ครบเลย เขาบอกว่าห้ามตาย โอเคค่ะ งั้นเรามาดูว่า quest ของเราเนี่ย เสร็จไหม สาธุ สาธุ ขอให้ quest เสร็จด้วยเถิด อยู่ทะเลสี่นาที quest ก็เสร็จได้ โอเค รับผ้าคาดเอวสีเขียวเลย มาต่อมา quest อะไร ในนี้เขาแปลความหมายว่าด้วยความเคารพ จากความหมายเนี่ย การแสดงความเคารพนั่นก็คือ การให้ผลปีศาจ quest นี้นะคะ ทุกคนจะต้องให้ผู้เล่นเนี่ยโยนผลปีศาจให้กัน โอเค กด drop โอเค เสร็จแล้ว มาดูว่า quest ของเราเนี่ยจะเสร็จไหม เป็นการแสดงความเคารพก็คือการให้ผลปีศาจสินะ อ่า quest ของเราเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะทุกคน อ่า รับเข็มกลัดเลย นี่ เข็มกลัดสีน้ำเงิน แล้วก็ fragment ห้าร้อย fragment ค่ะทุกคน มา ต่อมาอันสุดท้าย สีม่วง มีเพื่อนคนนึงนะคะทุกคน เขาบอกว่านี่ อันที่สามตีบอสอีดิทสามตัว ปะ เราไปตีบอสอีดิทสามตัวกัน เขาบอกว่าบอสอีดิทอยู่ใกล้ๆเกาะแรกค่ะทุกคน งั้นเราไปเกาะแรกกัน เกาะแรกก็คือท่าเรือ ที่ใช้ผลประตูนะคะ ทุกคนจะได้ง่ายต่อการ warp แล้วก็หาของบอสอีดิทรู้สึกว่าจะเกิดบนภูเขานะคะทุกคน แล้วก็อยู่ใกล้ๆนั่นไง นี่เสร็จแล้ว เย้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน บอสอีดิทตัวที่สอง โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาส่ง quest กัน เข็มกลัดสีม่วง นี่ค่ะทุกคน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว รับเลย เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ปลดล็อกออร่าแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยที่ปลดล็อกออร่าสีอะไร โอเค เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนให้ทุกคน warp ไปที่เกาะเต่า นี่ เกาะเต่าคฤหาสน์เต่า และให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นที่ craft สี นี่ จากพ่อค้าคนนี้ พ่อค้า สีออร่าของหนูสีอะไร เลือกอันนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ นี่ ออร่ามังกรสีส้ม ทุกคนเมื่อก่อนนะคะ จากที่เป็นถ้วยรูปเงาแล้วก็ไม่บอกสี ตอนนี้ถ้วยอันนี้ได้ขึ้นรูปสีแล้วค่ะ เราจะได้สีแดงหรือว่าสีส้ม เราจะต้องทำ quest ผ้าคาดเอวให้ครบทั้งหกชิ้น quest อันนี้ก็จะปลดล็อก แต่เราไม่ได้ฮาคิสีนี้นะคะ ทุกคน เป็นการปลดล็อกสีฮาคิเฉยๆ เราจะต้องมาเก็บเบอร์รี่พวกนี้ให้ครบตามจำนวน แล้วเราก็จะสามารถ craft ได้เออเป็นการทำ quest ปลดล็อกสีฮาคิ โอเคค่ะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นความรู้นะคะ ให้ทุกคนเก็บเบอร์รี่ไว้เออถ้าหากใครมีเบอร์รี่เยอะๆเนี่ย ก็มาปลดล็อกสีฮาคิเมื่อกี้ได้ มันก็ว่าสีฮาคินั้นเนี่ยจะมีสองสีในตัวนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด subscribe พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย